สวัสดีค่ะ สุพัตราพาสวยวันนี้จะพามาดูการออกแบบทรงคิ้ว ปรับทรงคิ้วให้ดูดียิ่งขึ้นนะคะ วันนี้ได้เจอลูกค้าที่ไม่เคยสักคิ้วมาก่อนรู้สึกดีใจ เพราะว่านานๆจะได้เจอทีค่ะ คิ้วเพียงน้อยนิดตรงๆหางตกๆ ก็ต้องยกหางกันหน่อยนะคะวันนี้ การออกแบบทรงคิ้ววันนี้ก็เน้นพอดีงามเข้ากับใบหน้าไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ เพราะว่าลูกค้าก็กลัวการมีคิ้วใหญ่เช่นกันค่ะ ก่อนสักคิ้วลูกค้าสามารถบอกช่างก่อนได้นะคะว่าลูกค้าต้องการคิ้วแบบไหน จะเป็นคิ้วตรง คิ้วเหลี่ยม คิ้วโก่ง หรือจะเป็นคิ้วเข้ม คิ้วอ่อน คิ้วฝุ่น คิ้วลายเส้น ก็สามารถบอกช่างได้เช่นกันค่ะ เพราะถ้าช่างเข้าใจความต้องการของลูกค้าก่อนก็จะทำให้งานออกมาดี แล้วก็ไร้ที่ติแล้วก็ไม่ต้องแก้ไขอะไรในภายหลังนะคะ ถ้าท่านใดสนใจสักคิ้วสวย สักปากชมพู ลบ แก้ไข ปรับทรงเติมสี สามารถสอบถามช่างพัดเพิ่มเติมได้นะคะ หรือโทร ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า หก เก้า เก้า ขอบคุณมากค่ะที่รับชม